อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 6.2 ค่ะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 2 บทที่ 6 เศษส่วนค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 4 ค่ะ หน้านี้นะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่ให้เขียนวงล้อมรอบเศษเกิน คำว่าเศษเกินเนี่ยหมายถึงเศษส่วนที่ตัวเศษเยอะกว่าหรือมากกว่าตัวส่วนนั่นเอง เราจะเรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษเกินนะคะ ตัวเศษเยอะกว่าหรือมากกว่าตัวส่วน เราจะเรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษเกินนะคะอันนี้ก็ไม่ยากเนาะ ดูแค่ว่าตัวเศษหรือตัวบนเนี่ย อันไหนที่มันดูเยอะกว่าตัวส่วนหรือตัวล่างเนี่ย เราก็วงกลมล้อมรอบอันนั้นได้เลยนะคะมาดูเลยเขาก็จะให้ตัวอย่างเศษส่วนมาในกรอบสีส้มๆนะคะ อันไหนที่ตัวเศษเยอะกว่าตัวส่วนนี้เราก็วงกลมอันนั้นได้เลยเนาะเราเจอแล้ว1อันคือเศษ15ส่วน13เราวงเลย ต่อไปเศษอะไรเศษ23ส่วน16เศษ12ส่วน12ก็ใช่นะคะ ต่อไปเศษ11ส่วน9อะไรอีก เศษ16ส่วน5อันนี้ค่อนข้างง่ายนะคะต่อไปวิดีโอนี้อาจจะสั้นนิดนึง <laughs> ต่อไปข้อที่2เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่1เขาบอกเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน และไม่สามารถทำเศษส่วนนั้นให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกแล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเศษส่วนแท้กันก็คือเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะคะทีนี้อะไรเอ่ยที่ส่วน3ก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เติมได้ทั้งเลข1และเลข2นะคะ จะ1หรือ2ก็ได้นะคะ อันนี้จะ1หรือ2ก็ได้นะได้หมดเลยนะคะก็เติม1ก็ได้1ต่อไปเศษ8ส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้เป็นเศษส่วนแท้ ก็ต้องเป็นเลขที่มากกว่า8และไม่สามารถตัดทอนกับ8ได้เนาะมากกว่า8และตัดทอนไม่ได้แล้ว มากกว่า8 9ได้ไหมได้9ได้นะคะ10ได้ไหม10ไม่ได้นะคะ11 11ได้13ก็ได้ ต่อไปอะไรเอ่ยที่ เป็นตัวเศษแล้วส่วน13แล้วจะเป็นเศษส่วนอย่างเศษส่วนแท้ ก็ได้หมดเลยตั้งแต่1ถึง12นะคะ1ถึง12ได้หมดเลยเติมอะไรก็ได้เราชอบเลขน้อยๆเราก็เติมน้อยๆ2ก็ได้ ต่อไป1ส่วนอะไร ถ้าตัวเศษเป็น1ตัวส่วนอะไรก็ได้เนาะยกเว้น1อะไรก็ได้ยกเว้น1อะไรก็ได้ไม่ใช่1ก็เติมลงไป2ก็ได้ อันสุดท้ายแล้วให้เราเติมตามใจชอบ เติมตามใจชอบแต่ว่า ต้องเป็นเศษส่วนแท้ด้วยเราก็ยึดไว้เลยว่าตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน1ก็ได้เศษ1ส่วน4เศษส่วนแท้เหมือนกัน ต่อไปข้อ2เขาให้เติมเศษเกินนะคะ เศษเกิน เศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนเนาะ อันนี้2ตัวส่วนก็เป็น2ก็ได้ อันนี้ ตัวส่วนเป็น15ตัวเศษเป็น16ก็ได้ขอให้มากกว่า ต่อไป3เศษเป็น3ตัวส่วนก็ควรที่จะเป็น3หรือ2ก็ได้เป็น2ละกัน ต่อไปตัวเศษเป็น1อยากให้เป็นเศษเกินก็ต้องเติมเลข1เท่านั้นนะคะ ต่อไปอันนี้อะไรก็ได้ขอแค่เป็นเศษเกินเราเติมได้หมดเลยก็เป็น เศษ5ส่วน4ก็ได้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะในเรื่องของเศษเกินเศษส่วนแท้นะคะเศษเกินคืออะไรเศษเกินก็คือเศษส่วนที่ตัวเศษมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะคะ เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนและ ไม่สามารถที่จะตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วก็คือตัวมันเองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ